ายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เป็น เอฟ ซี น้องบีเนาะสบายดีเด้อทุกคนเด้อวันนี้ค่ะบรรยากาศยามแลงเนาะมาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้ทุกคนเบิ่งเด้อรดต้นไม้เนาะทุกคนถ่ายบรรยากาศยามแลงแล้วรีวิวอันนั้นเฮ็ดหัวใหม่เนาะทุกคนหัวอะโวคาโด <laughs> ต้นอะโวคาโดเนาะทุกคนเนาะนี่เอาอันนี้แล้วสิว่าคือบ่ม้างแล้วสิว่าแลลักนี่
เออเอาไปเปลี่ยน
นี่เนาะอันนี้เฮ็ดใหม่เนาะตัวนี้หันจ้างเขาเฮ็ดให้เนาะทุกคน
เจ้าบ่เปิด โอ้ย คืออะไร
แต่ละปีต้องเฮ็ดเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเวลาฮีโร่
เนาะทุกคนบรรยากาศยามแลงๆเนาะทุกคนเนาะเรามาถ่ายทุกคนเบิ่งในบรรยากาศที่สดใสเด้อทุกคนทุกคนเด้อยามแลงๆเนาะเราบ่ได้พาทุกคนไปทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแม่บอกไปทุ่งไร่ทุ่งนาอันนี้บรรยากาศธรรมชาติเลยเด้อบ่มีสารพอกสารพิษดอกเนาะทุกคนเนาะมันอยู่ในป่ามีแต่ไร่เนาะไร่นามีแต่ป่าเนาะทุกคนเนาะลงไปหลุมมันมีแต่ป่าเนาะทุกคนเนาะไร่นาก็เลยมาถ่ายบรรยากาศรีวิวแล้วก็รีวิวอันหัวเฮ็ดใหม่เนาะเฮ็ดอันนั้นใหม่เอาเฮ็ดออกใหม่เพราะว่าต้องได้รดเนาะบ้าบ้ามือรดเนาะต้นอะโวคาโดเนาะกำลังเป็นดอกเนาะทุกคนเนาะเออนี่เนาะโอ้อ้ายกำลังไปตัดไม้มากำลังแล้วเนาะเฮ็ดหัวกำลังได้สองอันเนาะอันนี้จ้างเพิ่นเฮ็ดเพราะมื้อนั้นเพิ่นไข้มื้อนี้เพิ่นเซาแล้วเนาะก็เลยได้เฮ็ดพากะตันมื้อเฮ็ดอีกอันหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ได้ตามเคยอันหนึ่งคันพ่ออยู่ก็ได้อยู่สองอัน <laughs> สามอัน <laughs> คันลูกอยู่ได้แต่อันหนึ่งเนาะรดคุมื้อเนาะคันลุมันได้รดคุมื้อเนาะอันนี้ขี้คร้านนี่เสื้อผ้าแฮ่งขี้คร้านใหญ่ <laughs> ห้องเออจะห้องของมื้อนี้เป็นร้อยหอบเลยได้นี่เนาะ
นี่นี่นี่มาแป้งนี่มัดดีๆนี่
ห้องแล้ว ตัวเองเฮ็ดเวียกตัวเองบ่ร้อนหมู่ก็ฮ้องแล้วเว้ยคันเฮ็ดร้อนว่าสิฮ้องเพิ่นเด้บรรยากาศยามแลงๆเนาะทุกคนเนาะท้องฟ้าโคตรงามเลย งัวว่าสิออกลูกก็บ่เห็นออกจักเทื่อ ไม้อันนี้ เขาสิเฮ็ดหยังนี่ปะให้มันดอกถิ้มซื่อซื่อนี่บ่
นั่นแหละหาขายก็ได้เงิน ไม่เขาไปเฮ็ดเขาอันซื้อไปเฮ็ดโรงเฮ็ดอันอันนั้นเนี่ย
ไม้อันนี้นะ
เออ
ไม้อิหยังอันนี้
ไม่หยังว่าลืมชื่อมันเลย ต้นบักใหญ่หนึ่งแต่เกิดมาก็เห็นเลย
บักสูงๆดอกเนาะ
บ่นะคือ อ้าว บัดเฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นตั่งก็บ่ได้บ่
บ่มันเป็นไม้บ่แม่นไม้เนื้อแก่น <coughs> เดี๋ยวเขาเอาไปอั่นซอยอั่นเฮ็ดโรงเฮ็ดหยังเดะมันเป็นไม้อันเนื้ออ่อนเด้
อือ อ้าว คือบ่ขาย
และตัดจ้างก็ตัดถิ้มซื่อๆถ้าแม่นอันไปเจ้าขายพอเฮ็ดโรงหาก็ได้เงินเลย
อืม ตอนมันเปียกๆนี่เนาะ มันแห้งแล้วมันก็
บ่ได้เขาไปเจ้าเขาก็มาตัดเองหมดเลย เขามันหักบ่เป็นราคา หาก็ก็ดีก็ดีกว่า
โอ๊ยมันบ่เป็นราคาดีกว่ามันดอกถิ้มได
หากจ้างเขาอั่นตัดแสนห้าบัดไปขายอั่นให้เขาอันนี้ ถ้าว่าต่ำสุดนี่ก็ได้อยู่ดอกแสนห้า
เออมันล้นเลยนะเออ น้ำค่ะ
ได้แสนห้าบัดบ่ได้เสียค่าตัด
เปลี่ยนไปใส่พุ่นติล่ะ ต้องให้มันเต็มคุ้มเด้อทุกคนเด้อ รดอันนี้ค่ะรดอันนี้ เพื่อสิได้กินเนาะ เพื่อสิได้เป็นหมากเช่นลูกเช่นหลานเพิ่นเลยจะได้กิน
หือ อีกสองสามปีก็ได้กินแล้วเนี่ย
โอ๊ย
เออ
บ่ได้กินง่าย <laughs>
สามสี่ปีก็ได้กินแล้วเนี่ย
เว้าก็เช่นลูกเช่นหลาน
สามสี่ปีห้าหกปีพู้นแหละ
ลูกพู้นแหละ ลูกพู้นแหละได้กิน เด้อมันเฮ็ดอันนั้นเด้อ มันแปลงท่อเด้อ สิให้ว่าเด้อ เขาเว้าผิดหรือเว้าถูกก็เช่นลูกเช่นหลานพู้นแหละ
โอ้ยพ่อแม่ก็ยังยืนอยู่ดอก
ป๊า บรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศที่หักบ่หนาวเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้หนาวเนาะ ร้อนร้อน ฮะ แบบว่า ว่าสิอาบน้ำให้หมาน้อยบ่ทันได้อาบให้มันซ้ำ มื้อใดก็ลืม อาบเอามัดมันออกก่อนซะ เอามา เอาแต่มื้อเอามาบ่ทันได้เอาอาบซ้ำ ทุกคนบรรยากาศยามแลงก็ขอบใจเด้อที่เป็นกำลังใจให้น้องบีมาตลอดเนาะทุกคนเนาะ บ่มีไผจับกล้องให้เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยได้นุบมือเดียวก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้น้องบีมาตลอดเนาะ ก็ดีใจเนาะทุกคนเนาะ ในใดๆก็สู้ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ก็คือน้องบีเว้าหั้นแหละ สู้ต่อไปเนาะในบรรยากาศยามแลงหั้นนี่ อ้า มีก็กินบ่มีก็บ่กินเนาะทุกคนเนาะ อย่าไปหวังรวยอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นหลายกว่าพึ่งตัวเองเนาะ เพราะว่าคนอื่นเขาบ่ช่วยเราคือเราช่วยเราเองเดะ การที่มันเห็นแก่คนเรามันเห็นแก่ตัว จากการที่ว่ามันเห็นแก่ตัวหั้นนะ ต่อไปคบกับหมู่คบคู่คนอื่นเขาก็แบบ มันก็เห็นแก่ตัวคือเก่าหั้นนะ เขาก็รู้จักนิสัยเขาก็บ่กล้าเล่นนำดอก ก็บอกให้ทุกคนก็ขอบใจ เอฟ ซี ที่ว่ามาเม้นเนาะมาให้กำลังใจเป็นกำลังใจตลอดเนาะ หากคือเพิ่นว่าอั่นคือบ่ไปไทยอิหยังหั้นเนาะ เออก็อยากไปอยู่เนาะทุกคนเนาะด่านมันบ่ทันได้เปิดเนาะทุกคนเนาะเขาว่าหากว่าด่านเปิดวันที่หนึ่งกุมภาเนาะไปได้ ได้ยินข่าวว่าถ้าว่ามันไปได้ถ้าเอออยู่นี่มันบ่อันนั้นแล้วก็สิได้ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคือว่าหั้นแหละทุกคนเด้อ ก็พังเบิ่งสถานการณ์เนาะคือในตอนนี้ก็ให้มันเป็นมึงเป็นกูแหละเนาะทุกคนเนาะ อย่างมันก็ล้มเหลวเบิดแหละ เฮ็ดหยังก็ล้มเหลวเบิดแหละ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อิ อิหยังก็บ่มีอยากตั้งหลักตั้งโตอิหยังก็บ่มีเนาะทุกคนเนาะ เว้ามาเลยเมื่อยท้อเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้หั้นคิดในใจนี่อยากเลี้ยงไก่พันธุ์เห็นเขาเก็บไข่หลายหลายช่องใดก็ คิดซื่อซื่อดอกบ่มีเงินเลี้ยง อยากเลี้ยงหมูเนาะทุกคนเนาะมีอยู่คอกหมูค่ะแต่ว่าบ่มีเงินซื้อหมูเดี๋ยวนี้ เลี้ยงมันก็ได้อยู่ เขาก็ยังเลี้ยงเนาะ อันนี้ข้าวเราก็เอาไปสีรำเราก็มีเนาะทุกคน แต่บ่ทันได้มีเงินซื้อหมูมาเลี้ยงซื่อซื่อ ซื้อหมูมาเลี้ยง ซื้ออันนั้นมาเลี้ยง เขามีเลี้ยงหมูพันธุ์บ่อยู่นี่หรือหมูจีน
มีคน
หมูขาวขาวหั้นบ่
อืมเขาก็มีบ่อนไปส่ง
เขาขายเป็นโลบ่
สิแม่นเหรอ
ติดเป็นโลบ่ขาย
เออก็แนวนั้นแหละเนาะ
คันติดเป็นโมโลแล้วมันหนักหัวอาหาร หมูอันพันธุ์ค่ะ ต้องได้เกลือหัวอาหารมันจั่งอันนั้นน้ำหนักมันจั่งได้ คันเราไปเกลือแต่รำเกลืออันนั้นมันก็บ่ได้คือเก่า หากสิบ่ เออเลี้ยงห้าหกตัวนี่ก็พอไหวอยู่ดอกหัวอาหาร ถ้าเลี้ยงหลายก็บ่ไหวแหล้ว หากก็เอาไปวางแผนอนาคตเนาะทุกคน แต่ตอนนี้ยังบ่มีเงินซื้อดอก ทุกข์หลายช่วงนี้ เงิน YouTube ก็บ่ได้ เมื่อยเว้ามาแล้วคลิปก็จนบ่อยากอัดลง มันท้อ กับทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังก็สวยสวยสวยอีหลีปีนี้ตั้งก้าวเข้ามาปีนี้ป๊า แฮ่งโหดร้ายกว่าแต่กว่าแต่ละปีเนาะทุกคนเนาะ ปีนี้โหดร้ายแรง จนเมื่อยจนหลอยเบิด ท้อ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ อันนี้เนาะก็อย่าลืมว่าอย่าข้ามโฆษณาน้องบีเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไป อย่าอย่าเลื่อนผ่านกันเด้อทุกคนเด้อ เห็นก็เข้ามาส่องแหน่มาเบิ่งแหน่เด้อทุกคนเด้อ ก็ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้กันหั้นนะ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก็นี้ เท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย